5 ความลับของขนมปังซาวโด ขนมปังซาวโดไม่ได้เป็นแค่ก้อนขนมปังธรรมดา แต่ซ่อนเรื่องราวและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติไว้มากมาย มาดูกันว่าในก้อนขนมปังนี้มีความลับอะไรบ้าง 1. โลกใบเล็กในขนมปัง ในเชื้อซาวโดหนึ่งถ้วยตวงจะมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่มากกว่าพันล้านตัว ประกอบไปด้วยแบคทีเรียกรดแลคติกกว่า 50 ชนิด และยีสต์ 20 ชนิด อยู่ร่วมกันเป็นอาณาจักรขนาดจิ๋ว 2. แบคทีเรียมากกว่ายีสต์ถึง 100 เท่า แม้ยีสต์จะเป็นหัวใจในการทำให้ขนมปังฟูขึ้น แต่ในซาวโดนั้นแบคทีเรียกรดแลคติกกลับมีจำนวนมากกว่ายีสต์ถึง 100 เท่า และทำหน้าที่สำคัญในการสร้างกลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสเฉพาะตัว 3. ผู้รังสรรค์รสชาติและคุณภาพ จุลินทรีย์ในซาวโดจะช่วยย่อยแป้งและกลูเตนบางส่วนระหว่างการหมักด้วยนะคะ ผลลัพธ์ก็คือขนมปังที่ย่อยง่าย สารอาหารที่ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น กลิ่นหอมและรสเปรี้ยวอมหวานที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยค่ะ 4. ยืดอายุการจัดเก็บตามธรรมชาติ กรดอินทรีย์ที่ผลิตขึ้นจากจุลินทรีย์ไม่เพียงสร้างรสชาติ แต่ยังช่วยให้ขนมปังซาวโดเก็บได้นานขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาสารกันบูดอีกด้วย และ 5. ภูมิปัญญากว่า 6,000 ปี ซาวโดคือขนมปังที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุมากกว่า 6,000 ปี และเก่าแก่กว่าการใช้ยีสต์เชิงพาณิชย์กว่า 1,000 ปีเลยค่ะ ทุกครั้งที่กัดขนมปังซาวโดจึงไม่ใช่แค่รสชาตินะคะ แต่คือสัมผัสภูมิปัญญาโบราณที่ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นซาวโดจึงเท่ากับรสชาติสุขภาพเรื่องราวจากธรรมชาติ ครั้งหน้าถ้าคุณลิ้มรสขนมปังซาวโดลองนึกถึงความลับเล็กๆ นี้ดูสิคะ